มีใบดก ใบใหญ่ กัดสีเข้มสด ใบสวยสมบูรณ์ ปราศจากเชื้อโรคเชื้อรา คนปลูกเห็นแล้วชื่นใจจริงๆค่ะ ก่อนจะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็มากับสาระอันเป็นประโยชน์ในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะ ช่วงนี้มีฝนตกเป็นประจำแทบทุกวัน หลังฝนตกท่านผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมฉีดน้ำล้างใบบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดที่เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เพราะน้ำฝนอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้บอนสีและต้นไม้ที่เราปลูกไว้ที่บ้าน ได้รับเชื้อโรคเชื้อราที่มากับสายฝนค่ะ บอนสีที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ น้องมีชื่อว่าบอนสีสาวนครชัยศรีค่ะ น้องเป็นบอนสีสาวนครชัยศรีต้นแม่ ซึ่งทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าน้องมีใบใหญ่ กัดสีเข้มสดใส ใบดก ใบสมบูรณ์ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ดังที่ต้นได้กล่าวมาแล้ว บอนสีสาวนครชัยศรีกระถางนี้เป็นสาวนครชัยศรีต้นแม่ ส่วนบอนสีสาวนครชัยศรีกระถางที่สองน้องเป็นบอนสีสาวนครชัยศรีต้นลูก มีการกัดสีสดสวยงามจริงๆค่ะ การที่จะปลูกบอนสีให้มีใบดก ใบใหญ่ กัดสีเข้มสดใส ใบสวยสมบูรณ์ ปราศจากเชื้อโรคเชื้อรา คนปลูกเห็นแล้วชื่นใจแบบนี้ ต้นก็มีสูตรปุ๋ยที่ใช้สำหรับในการบำรุง และป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแบบง่ายๆ ซึ่งท่านผู้ชมทุกท่านสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน ด้วยส่วนผสมที่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมวิธีการทำและวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายๆ สูตรนี้พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมสูตรบำรุงและป้องกันบอนสีในวันนี้ 1. หอมแดงค่ะ ให้ใช้ทุกส่วนของหอมแดงทั้งหมด 3 หัวด้วยกัน ต้นเชื่อเลยค่ะว่าทุกบ้านต้องมีหัวหอมแดงอยู่แล้วในครัว นำหอมแดงทั้ง 3 หัวใส่ถุงพลาสติก แล้วใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ ที่แข็งๆทุบหอมแดงให้ละเอียด ซึ่งในหอมแดงเป็นพืชที่มีหัวใต้ดินมีกลิ่นอุดมไปด้วยสารอาหาร และแร่ธาตุสำหรับบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดอย่างมากมาย มีธาตุฟอสฟอรัสซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักของพืช มีธาตุแมกนีเซียม ธาตุแคลเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรอง และมีธาตุเหล็กซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารเสริมของพืช จากนั้นให้นำหอมแดงที่ละเอียดแล้วมาผสมกับส่วนผสมที่2 นั่นก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ เราจะใช้น้ำซาวข้าวปริมาณ 1 ลิตร ในน้ำซาวข้าวก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน สารอาหารและแร่ธาตุที่สำคัญกับพืช จะมีธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุทองแดง และธาตุเหล็ก จากนั้นให้หมักทิ้งไว้เป็นเวลา1คืนก่อนนำมาใช้ค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลาให้นำสารละลายที่ได้จากการหมักหอมแดงในน้ำซาวข้าวมากรอง ส่วนเปลือกหอมแดงอย่าทิ้งนะคะ สามารถนำมาวางใต้ต้นไม้เพื่อป้องกันมดแมลงศัตรูพืชอื่นๆได้ค่ะ ส่วนผสมที่ 3 ให้ผสมกับน้ำเปล่าปริมาณ 10 ลิตรค่ะ จะเห็นได้ว่าปุ๋ยสูตรนี้ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ปุ๋ยพร้อมสำหรับการบำรุงบอนสีแล้วค่ะ ก่อนการใส่ปุ๋ยหรือบำรุงบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดทุกครั้ง แนะนำให้ทำการพรวนดินก่อนค่ะ การพรวนดินจะช่วยให้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดของเรา มีระบบรากที่ดี เมื่อมีระบบรากที่ดี ก็จะทำให้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด มีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วและแข็งแรงค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้ 2 วิธี 1. ราดรดที่โคนต้น ให้ทำการราดรดสารละลายปุ๋ยไปรอบๆกระถางปลูกบอนสีได้เลยค่ะ ทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยสูตรชีวภาพ ปราศจากสารเคมีคนใช้ใช้แล้วปลอดภัย 100% ค่ะ วิธีการใช้ปุ๋ยวิธีที่ 2 ฉีดพ่นทางใบค่ะ การฉีดพ่นแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเช้าไม่เกิน 9 โมง เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิดปากรับปุ๋ยได้เต็มที่ วิธีการฉีดพ่นแนะนำให้ฉีดพ่นบนใบใต้ใบรวมถึงดินปลูกของน้องบอนสีด้วยค่ะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยบำรุงบอนสีไม่ว่าจะเป็นราดรดที่โคนต้นหรือฉีดพ่นทางใบ ให้ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง แล้วทำการรดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มทุกกระถางเลยนะคะ ประโยชน์ทางอ้อมสำหรับการรดน้ำ การรดน้ำจะช่วยชำระล้างสิ่งตกค้างที่บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดไม่สามารถนำไปใช้ได้ ออกไปทำให้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดของเราแข็งแรงไม่เป็นโรคง่ายค่ะ ความถี่ในการใช้ของปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการบำรุงบอนสีในวันนี้ หากทุกท่านผู้ชมใช้ปุ๋ยสูตรนี้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดที่ปลูกไว้ที่บ้าน ก็จะได้รับสารอาหารและแร่ธาตุที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน จะได้รับสารอาหารแร่ธาตุที่เป็นกลุ่มธาตุอาหารหลัก กลุ่มธาตุอาหารรอง รวมถึงกลุ่มธาตุอาหารเสริม จากหัวหอมแดงและน้ำซาวข้าว ครบถ้วนทั้ง 3 กลุ่มเลยค่ะ สารอาหารและแร่ธาตุนี้จะทำให้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด มีใบดก ใบใหญ่ กัดสีเข้มสด ใบสวยสมบูรณ์ ปราศจากเชื้อโรคเชื้อรา คนปลูกเห็นแล้วชื่นใจจริงๆค่ะ นอกจากนี้ในหอมแดงยังมีธาตุที่สำคัญ นั่นก็คือธาตุซัลเฟอร์ ซึ่งเป็นธาตุที่มีกลิ่นฉุน ประโยชน์ของธาตุซัลเฟอร์นี้จะช่วยป้องกันเชื้อราทางดิน ป้องกันเชื้อราทางใบ ไล่แมลง กำจัดเพลี้ยได้ทุกชนิด ช่วยแก้อาการพืชเป็นใบจุดใบด่าง ได้เป็นอย่างดีเลิศเลยค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้จะเห็นได้ว่าการใส่ปุ๋ยบำรุงบอนสีและต้นไม้ที่ปลูกไว้ที่บ้านไม่ได้เป็นการยุ่งยากอะไรเลย เพียงแค่ให้เราทราบถึงประโยชน์ส่วนผสมต่างๆ ว่ามีประโยชน์ต่อบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดอย่างไร เราก็จะสามารถผสมส่วนผสมที่จะทำเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่ สามารถเพิ่มหรือลดปริมาณของส่วนผสมของปุ๋ยสูตรนี้ได้เลยค่ะ สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่มีใจรักในการปลูกแล้วบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดมีใบเล็ก ใบหลุดร่วงง่าย ใบไม่สวยสมบูรณ์ กัดสีไม่เข้มสดดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยค่ะ และต้นเองก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ